ค่ะ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มุกตาพาเพลินนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเมนูเด็ดๆของเรานะคะ ตำบักหุ่งร้านแรงนะคะ ใส่ หอยดองนะคะยังไม่หมดเนาะ เดี๋ยวเรานะคะ จะเริ่มตำกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็นะคะในนี้ก็จะมีมะเขือเทศนะคะมะนาวนะคะ มะละกอ เราจะใช้พริกแห้งนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ วันนี้ก็จะมีน้ำตาลนะคะ กับ แป้งนัวเนาะนะคะ ก่อนนะคะ ขออนุญาตตำก่อน ได้ไป นี่เราตำด้วยมะนาวนะคะ มะเขือเทศที่หั่นไว้ ก็มะละกอนะคะ นี่เราใช้มีดสับเนาะนะคะ ตอนสีใหญ่จักหน่อยเดี๋ยวจะได้ยำนะคะ หน่อยๆแลบๆอะไรมันไม่แซ่บเด้ มันไม่กรอบนะคะไม่ถึงนะคะ
พี่ดำกินข้าวกันจากเมื่อ
เดี๋ยวมาถือนี่ให้หน่อย
ยังทอดปลาหมึก นะครับผมวันนี้เราก็มีเมนู ทอดปลาหมึกแห้งนะครับผมแล้วก็ อัน
ลวกผักต้มไข่
ลวกผักเนาะนะครับผมอันนี้ ผักไอ้กระหลำนะครับผม ก็พี่ดำเอามาขายให้นะครับผมก็ ช่วยๆกันเนาะนะครับถุงละ20 บาทนะครับผมกินได้3 วัน
เดี๋ยวเราจะลวกกินกับส้มตำนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเราจะกินข้าวกันนะคะทีนี้
ครับผม
นี่ตำใส่หอยดองนะคะเรียบร้อยนะคะ ค่ะ
ไอ้ตัวนี้เฮาปล่อยให้มันโหลดเองเลยแม่นบ่
อะไร แมนแมนแมนพี่ เขาลงแล้วมันก็สิ stream เองเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับผมพร้อมเสิร์ฟนะครับ วันนี้เรามีเมนูนะครับผมลวกผักนะครับผมกะหล่ำแล้วก็ ส้มตำนะครับผมแล้วก็ไข่ต้มแล้วก็ ยังก็ปลาหมึกแห้งนะครับผมมาพี่ดำกินข้าวน้ำกันก่อน
อ๋อกินข้าวก็เบิ่งขึ้นไล่ซะก่อนบ่ปฏิเสธ
ปลาหมึกลูกปลาหมึก ครับ
มาเทียบกัน ว้าวเอามากินกับส้มตำก็ได้เต้นน้องมุกตาอย่าดึงอย่างนั้นลูก
ครับกินเลยลูกกินเลย กินเลยครับกินเลยลูก
น้องอย่าดึงอย่างนั้นสิลูก
เอาคือมืดตึบเอามืดตึบก็บ่เป็นหยังครับ ครับสวัสดีครับ FC ครับผมก็ขออนุญาตเพราะว่าเจ้าของบ้านชวนเดี๋ยวเสียน้ำใจ <laughs> บ่แม่นเสียน้ำใจ
วันนี้เราก็จะมากินข้าวด้วยกันนะครับผม
ข้าวค่ะ
เป็นแต่แซ่บกับมึง
ล้างมือ
โอ้ยล้างมือก่อน
มาพี่ดำ
โอ้ยมากวน
อย่าจับอย่าจับออกไปอย่างนั้นปันให้ลุงดำกินด้วย
แล้วนี่
หนู
บกวนพี่
อันนี้มันจะขวามก่อนได้กินนะ
โอ้จะกินแต่ผู้เดียวแท้ นะครับผมอ่ะ
มาแม่เทน้ำมาม่านะ แม่เอานะ เอามาให้ลุงดำกินด้วยเดี๋ยวลุงดำกินก้น มา
เร็วๆมากินด้วยกันลูกกินด้วยกัน
มา
โอ้ยเบิ่งญาติคนกินก่อน นั่งใกล้อัน
พี่สาว เอากินพี่ดำ
กินเลยพี่ดำ นะครับผมเมนูเราส้มตำนะครับแล้วก็
เอาเข้าจะได้ซื้อวันนี้นะ
เมียน
ข้าววันพี่สาวปันไม่อยู่
เดี๋ยวมือจะสิไปเอา
มันเป็นยังกินน้ำกันได้
อืม
พ่อแบบนี้พี่สาวปันเขาไปซื้อ
กิน
ข้าวข่อยเต็มตีบอยู่ข่อยนึ่งไว้มื้อเช้านี่ก็แบบนี้แหละข้าวอุ่น
มา
เต็มติ๊บอยู่ก็คือว่าแหละ
มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมกินข้าวนำกันเนาะนะครับวันนี้เราก็มีส้มตำแล้วก็ ปลาหมึกนะครับผมปลาหมึกแห้งเนาะนะครับแล้วก็ต้มไข่แล้วก็อันน
มันเป็นผงี้
ลวกผักนะครับผม
พักแซ่บไม่รู้พัก
มานะครับ
คือแซ่บแท้
พนักการซ้อน
ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับผมที่ชมโฆษณาให้น้องมุกตานะครับก็ขอกราบ
เอาพนักการซ้อน เอาไปพง
ป้าเดี๋ยวมาขายมากินพร้อมนะครับนี่
ขอบพระคุณมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มากินข้าวด้วยกันนะครับผมสวัสดีครับ